Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ตามเวลาประเทศไทย หกโมงเช้าพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้หัวข้อข่าวประเด็นข่าวของฟุตบอลไทยของเรามีหลายประเด็นนะครับมีแต่ข่าวดีนะครับโดยประเด็นแรกนี่ก็คือทีมชาติไทยติดท็อปสามของเอเชียนะครับที่อันดับโลกพุ่งสูงสุดนะครับอุ้ยสุดยอดอีหลีผลงานของมาซาทาดะอิชิอินะครับเวียดนามได้แต่มองตาปิบๆครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะฮะนั่นก็คือทั่วโลกฮือฮาผลงานของทีมชาติไทยก็หึ่มโลกทึ่งในฝีมือนะฮะแล้วพังอาจคว้ารางวัลด้วยนะครับซึ่งจะเป็นรางวัลอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามเนื้อหาข่าวกันได้เลยนะจ๊ะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือสาเหตุที่ทัพช้างศึกในยุคของมาซาทาดะอิชิอิจะต้องมีมิดฟิลด์ตัวเทพดีกรีทีมชาติออสเตรเลียนะครับนั่นก็คือเคนเนตดูกราวนะฮะต้องมีไว้ในนามทีมชาติไทยนะครับเพราะสถิติส่วนตัวนั้นสุดยอดจริงๆนะฮะ อันนี้ก็คืออีกประเด็นหนึ่งนะครับส่วนประเด็นต่างๆก็มีหลายข่าวเลยให้ได้รับทราบและติดตามกันนะครับ อยู่ที่คลิปนี้คลิปเดียวนะฮะ ไปติดตามชมกันเลย เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับ ขอปรบมือให้กับมาซาทาอิชิอิเลยนะครับที่ทำทีมชาติไทยเนี่ยขึ้นพุ่ง อันดับแรงกิ้งโลกล่าสุดนะครับท่านผู้ชมทีมชาติไทยของเราเนี่ย ติดท็อปสามของเอเชียที่อันดับโลกพุ่งสูงสุด ฟีฟ่าแรงกิ้งขยับสุดๆนะฮะ Footy Ranking เว็บไซต์จัดอันดับเกี่ยวกับฟุตบอลก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงผลงานของ ยี่สิบสี่ ทีมที่ลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติทวีปเอเชีย หรือรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นะครับที่เพิ่งจบลงไป ซึ่งในการจัดอันดับแรงกิ้งฟีฟ่าโลกรอบต่อไปโดยมี สาม ทีมที่มีอันดับพุ่งขึ้นอย่างมากและมี สาม ทีมที่อันดับลูดลงไปอย่างน่าตกใจนะครับอุ้ยคงสิคืนออกนะครับเพราะมันเป็นน้องว่าอันทีมชาติใดล่วงลงครับมันต้องมีเวียดนามครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ทีมชาติไทยของเรานะครับภายใต้การคุมทัพของมาซาทาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นซึ่งสามารถพาทีมชาติไทยของเราผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม และเก็บแต้มได้จากทีมที่มีแรงกิ้งที่สูงกว่าทีมชาติไทยนะฮะ นั่นก็เลยส่งผลให้ทีมชาติไทยของเราไปติดหนึ่งในสามทีมของทัวร์นาเมนต์แมตช์เอเชียนคัพที่อันดับพุ่งสูงสุดนะครับอุ้ยขนลุกหยาบหยาบนะครับติดอันดับหนึ่งในสามนะครับท่านผู้ชมที่มีอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกพุ่งทะยานนะครับ เรามาดูนะฮะสามทีมที่อันดับขยับมากที่สุดนะครับ ใน อ่า ranking ฟีฟ่าโลกนะฮะล่าสุดนะครับ ทัวร์นาเมนต์แมตช์เอเชียนคัพที่ผ่านมา อันดับที่หนึ่งนะครับทีมชาติกาตาร์ พุ่งสูงเลยทีเดียวนะครับพุ่งไปถึง ยี่สิบเอ็ด อันดับโดยคาดการณ์กันว่ากาตาร์นั้นจะไปอยู่ที่อันดับ สามสิบเจ็ด ของโลกนะครับโดยทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้กาตาร์ได้คะแนนบวก เก้าสิบสองจุดหนึ่งสาม คะแนน อันดับที่สองนะครับทีมชาติจอร์แดนนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะพุ่งขึ้นไปอีกถึง สิบสี่ อันดับ โดยคาดการณ์อันดับโลกน่าจะไปอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ของโลกโดยได้คะแนนนะครับ ในรายการเอเชียนคัพจอร์แดนได้คะแนนบวก หกสิบแปดจุดหกหก คะแนน ส่วนอันดับที่สามนะครับทีมชาติไทยของเราโดยจะพุ่งไปขึ้น สิบสอง อันดับเลยนะฮะคาดการณ์ว่าจะไปอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกโดยได้คะแนน ในศึกเอเชียนคัพเนี่ยไทยบวก ยี่สิบเก้าจุดแปดสาม คะแนนนะครับ นี่คือผลงานของทีมชาติไทยของเรานะครับอันดับโลกก็พุ่งอันดับเอเชียก็พุ่งนะฮะ ส่วนสามทีมที่อันดับตกมากที่สุดนะครับคงบ่ต้องบอกนะครับว่ามีไผกันแน่พ่อแม่พี่น้อง โดยอันดับที่หนึ่งก็คืออินเดียนะครับอันดับจะลดลงไปถึงสิบห้าอันดับโดยคาดการณ์กันว่าอันดับโลกน่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดของโลก และก็จะต่ำกว่าไทยนะฮะโดย คะแนนติดลบนะครับในรายการเอเชียนคัพโดยลบถึง สามสิบห้าจุดห้าเจ็ด คะแนนนะครับ ส่วนอันดับที่สองนะครับก็คือ ทีมชาติเวียดนามนะครับโอ้ยเพื่อนรักของเฮาคือเป็นแนวนั้นเนาะจะถูกลดไปถึงสิบสองอันดับเลยนะครับคาดการณ์กันว่าอันดับโลกนะครับน่าจะไปอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยหกของโลก ส่วนคะแนนที่เสียนะครับ จะเสียไปถึงสี่สิบเอ็ดคะแนนก็คือติดลบสี่สิบเอ็ดคะแนนเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมชาติเวียดนาม ส่วนอันดับที่สามก็คือจีนนะครับโดยอันดับโลกนั้นจะล่วงไปถึงเก้าอันดับนะครับคาดการณ์ว่าอันดับโลกจะไปอยู่ที่อันดับที่แปดสิบแปดของโลกนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับจีนนั้นนะครับ ตกรอบนะฮะก็เลยทำให้อันดับโลกนั้นล่วงลงมาถึงเก้าอันดับนะครับ นี่คือนะครับ อันดับโลกล่าสุดที่คาดการณ์ว่าไทยน่าจะพุ่งไปอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งของโลกโดยจะขึ้นไปถึงสิบสองอันดับนะครับและได้คะแนนบวกในรายการเอเชียนคัพเนี่ย ไทยเนี่ย ได้บวก ยี่สิบเก้าจุดแปดสาม คะแนนนะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดนะครับจาก Footy Ranking นะฮะที่ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับท่านผู้ชม เรามาต่อกันที่ประเด็นต่อไปกันเลยนะครับ ทั่วโลกฮือฮานะฮะทีมชาติไทยของเราโชว์ผลงานแกะสลักน้ำแข็งกระหึ่มซัปโปโร สองพันยี่สิบสี่ ทึ่งทั้งในฝีมือที่ผงาดคว้ารางวัลนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับโอ้โห เอ็น เอช เค World Japan นะครับเตรียมนำเสนอผลงานทีมชาติไทยของเราทีมแกะสลักน้ำแข็งไทยคว้ารองแชมป์ซัปโปโรอินเตอร์เนชั่นแนลโชว์ ครั้งที่ สี่สิบแปด ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยทีมแกะสลักน้ำแข็งไทยคว้ารางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันซัปโปโรอินเตอร์เนชั่นแนลโชว์ครั้งที่ สี่สิบแปด ที่เมืองซัปโปโรที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยนำผลงาน เสนอให้กับทางด้านของ The Naga Festival นะครับหรือบั้งไฟพญานาคซึ่งสร้างสรรค์ขึ้นจากเรื่องราวและความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคนะครับก็สวยจริงๆนะครับแกะสลักน้ำแข็งเป็นพญานาคแกะยากแน่เลยครับพ่อแม่พี่น้องโดยผลงานเรื่องราวของพญานาคนะครับในบริบทของความเชื่อของทางพระพุทธศาสนาและถูกสืบสานผ่านตำนานบั้งไฟพญานาคที่คนท้องถิ่นในภาคอีสานเชื่อว่าพญานาคเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำโขงและพญานาคในแม่น้ำโขงเป็นผู้จุดบั้งไฟนี้นะครับ สวยงามจริงๆนะฮะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นในการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะฮะของไทยโดยสำนักข่าว เอ็น เอช เค World Japan และ ที วี เอเชีย เตรียมนำเสนอเนื้อหาพิเศษนะครับเกี่ยวกับทีมงานแกะสลักหิมะของทีมชาติไทยของเราซึ่งจะถูกเผยแพร่ไปยังผู้ชมชาวญี่ปุ่นทั่วประเทศ รวมถึงยังมีการนำเสนอผ่าน ทางด้านของสื่อญี่ปุ่นที่เป็นยักษ์ใหญ่นะครับที่มียอดตีพิมพ์กว่า แปดแสน ฉบับต่อวันซึ่งถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงนะครับและช่วยดึงดูดชาวญี่ปุ่นให้สนใจในการที่จะมาท่องเที่ยวประเทศไทยในอนาคตได้นะครับ ก็ ไม่ได้ คว้าแชมป์นะครับเป็นรองแชมป์แต่ว่าไปสร้างผลงานกระหึ่ม ไปแกะสลักน้ำแข็งที่เป็น พญานาคนะครับแกะยากนะครับท่านผู้ชมสวยงามจริงๆนะฮะโอ้ยลายไทยใส่โหลดครับพ่อแม่พี่น้อง ต่อมาเรามาติดตามประเด็นนี้กันหน่อยนะครับสาเหตุที่ทัพช้างศึกของมาชดาอิจิอิต้องมีมิดฟิลด์ตัวเทพดีกรีทีมชาติออสเตรเลีย เคนเนตดูกาวนะครับนักเตะทีมชาติไทยลูกครึ่งนะฮะซึ่งเป็นอดีตทีมชาติออสเตรเลียมีสิทธิ์เข้าร่วมทีมชาติไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะตามกฎใหม่ของฟีฟ่าโดยเคนเนตดูกาวเป็นนักฟุตบอลสัญชาติออสเตรเลียเชื้อสายไทยนะครับได้ย้ายมาเล่นกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในไทยลีกล่าสุดนะครับ และมีโอกาสจะได้เข้าร่วมทีมชาติไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ตามกฎใหม่ของฟีฟ่า ดูกาวเคยติดทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่มาแล้ว ห้า นัดนะครับแต่ไม่ได้เล่นให้กับทีมชาติออสเตรเลียเกิน สาม ปีนั่นจึงมีสิทธิ์เปลี่ยนสัญชาติและเปลี่ยนทีมมาเล่นให้กับทีมชาติอื่นได้ ดูกาวมีประสบการณ์การแข่งในลีกสูงสุดของฮอลแลนด์มาแล้วอังกฤษก็มีนะฮะและสกอตแลนด์ด้วยและเป็นนักเตะตัวหลักของทีมแบล็กพลูในลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษมาอย่างยาวนานนะครับสาเหตุสำคัญที่ทีมชาติไทยในยุคมาซาทาดะอิชิอิต้องมีเคนเนตดูกลาวนะครับคือจุดเด่นของนักเตะรายนี้ที่เป็นนักเตะที่มีการอ่านเกมอย่างเด็ดขาดการเข้าบอลอย่างเฉียบขาดดุดันคุมเกมแดนกลางได้อย่างอยู่หมัด เป็นนักเตะจอมขยันนะครับอุ้ยวิ่งไม่มีหมด เก้าสิบ นาทีแถมยังมีความคล่องตัวสูงนะครับท่านผู้ชมมีการเปิดบอลการจ่ายบอลแนวลึกได้อย่างแม่นยำซึ่งเขามักจะทำแอสซิสต์ให้กับทีมอยู่บ่อยครั้ง ที่สำคัญนะครับเขาเป็นนักเตะที่คอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอยู่ตลอดเวลามีความเป็นผู้นำนั่นเองซึ่งคุณสมบัตินี่แหละครับมันตรงกับความต้องการของทีมชาติไทยในตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับ ก็ต้องรอดูมาดามแป้งแม่แป้งของเรานะครับจะว่าอย่างไรนะฮะส่วนแอดมินก็ ดีเหมือนกันนะครับ ชอบนักเตะที่บูบูหน่อยมีความเป็นผู้นำนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับข่าวประเด็นเช้านี้สำหรับฟุตบอลไทยนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ